สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีไปยังผู้ชมทั้งประเทศไทยนะครับ ผมต้องบอกไว้ณที่นี้เลยนะครับว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับทำให้การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดไปสักพักอะครับ ผลสำรวจออกมานะครับร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถ เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะครับ และหนึ่งในเจ็ดสิบนั้นก็คือผมเองนะครับ ที่สามารถงดดื่มได้ และก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการบำรุงร่างกายนะครับ โดย เครื่องดื่ม ตัวเลือกนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าเครื่องดื่มตัวเลือกที่ผมเลือกดื่มนั้นคืออะไร นี่ พญานาค อือหือ พญานาคก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย